ครับ วันนี้ก็มากันที่นะครับ Sea Life Bangkok นะครับผมเป็นช่วงที่เอ่อต้อนรับซัมเมอร์พอดีครับก็เอ่อถ้าเกิดว่าอย่างผมไม่มีลูกก็สามารถพาหลานอย่างน้องปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับมามาเล่นได้อ่ามีหลาย ๆ โซนครับที่ให้แบบเด็ก ๆ ได้เล่นกันอย่างอย่างโซนที่เมื่อกี้นี้พาคุณปีใหม่ไปก็คือ Penguin Ice Playground ครับก็มีพาไปกระโดดบนบนน้ำแข็งแล้วก็จะมีแบบมีพวกปลาฉลามมีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาด้วยฮะก็สนุกสนานสำหรับเด็ก ๆ เลยเป็นไง
น้องปีสนุกไหมคะ
สนุกไหมฮะ
สนุกค่ะ
สนุก
อะไรคะ
ชอบอะไรคะข้างใน
ชอบโซนไหน
วันนี้ชอบโซนไหน
เพน
เพนกวินชอบไหม
เพนกวินไหมเพน
ชอบเพนกวินไหมคะ
เพนกวินชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เพนกวินแบบน่ารักยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยเพนกวินเป็นยังไง
ชอบค่ะ เพนกวินเป็นไงเจอเพนกวินตัวจริงๆแล้วเป็นไงคะ
น่ารักค่ะ
น่ารักซนไหมเพนกวินซนไหม
น่ารัก
ไม่สน
ไม่ซนเพนกวินกับกับคุณปีใหม่ใครซนกว่ากัน
ไม่รู้
เพนกวินอ๋อแล้วแล้วชอบเกมอะไรอีกชอบเกมอะไรอีกมีเกมอะไรอีกเกมสูบลมชอบไหม
เกมอะไรคะ
สูบลมที่แข่งกับพี่เจนด้าชอบชอบไหม
ชอบ
ชอบไหมสนุกไหม
ชอบสนุก
อ๋อสนุกสนุกให้มาเที่ยวมาอีกไหมมาอีกปะแต่คราวหน้าชวนคุณแม่มาไหมคะอ่า
อย่างผู้ใหญ่อย่างเราแบบมาชมแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกครับเราก็เพลินไปกับเด็กๆอะไรเงี้ยคือเด็กเยอะมากคือถ้าเกิดว่าใครที่ที่แบบมีลูกแล้วพาลูกมาเล่นในในโซนต่างๆมาสนุกกับกิจกรรมอะไรเงี้ยนะผมว่ามันก็เพลินสนุกสนานดีใช่ไหมแล้วออกทีวีกันหน่อยดีกว่าอ่าผมมาชวบ
เหมือนได้เปิดประสบการณ์อะไรอย่างนี้นะ
ได้เปิดประสบการณ์ใช่ครับก็อย่างที่บอกแหละครับว่าคือถ้าเกิดว่าถ้าตัวเรามีลูกเราก็จะพาลูกมามาเที่ยวมาเล่นอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่ามีหลานก็พาหลานมาเที่ยวเล่นได้อย่างแน่นอนเนาะปีใหม่ปีใหม่ถ้าเกิดว่าอยากชวนใครมาที่นี่ได้อีกอยากชวนใครมาอีกคะ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่แล้วแล้วมีใครอีกชวนใครอีก
พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลคนดูแลแล้วใครอีกคะ
เอ่อคุณยาย
ฮะคุณยาย
คุณยาย
คุณยายแล้วชวนใครมาอีก
คุณตา
คุณตาใครอีกคะ
พี่พี่ค่ะ
หมดยัง พี่ๆค่ะน้าจุ๋ยมาด้วยได้ไหม
อือฮะ
น้าจุ๋ยมาด้วยโอเคสนุกนะครั้งหน้านะ
เอ่อ
tag team เลยนะโอเค
อ่ะพุฒฝากเชิญชวนหน่อยครับ
ชวนชวน
โอเคก็
เปิดโซนหน่อย
ก็เชิญชวนแล้วกันนะครับผมที่ Sea Life Bangkok นะครับผมก็มีเปิดโซนใหม่ๆนะครับอย่างวันนี้ก็เมื่อกี้ได้ไป Penguin Ice Playground มาแล้วนะครับก็ได้ได้เห็นเอ่อเพนกวินแบบสามร้อยหกสิบองศาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เราจะได้เรียนรู้เจ้าเพนกวินกันด้วยแล้วก็มีเอ่อสปองบ๊อบนะฮะที่เป็นโซนแบบ โฟร์ ดี ก็ให้แบบน้องๆได้มาได้มานั่งดูแบบการ์ตูนแบบ โฟร์ ดี กันแล้วก็เก้าอี้แบบเคลื่อนไหวได้ด้วยอ่าฮะแล้วก็มีอีกหลายๆโซนนะครับให้ให้แบบได้พาลูกพาหลานได้มาแบบมาเปิดประสบการณ์แล้วก็มาสนุกไปกับพวกเรากันได้ครับผมใช่
อันนี้ถือเป็นการออกงานคู่กันครั้งแรกแบบ
คู่กันคู่กันครั้งแรก
ตัวเราเองแอบแบบแอบแอบกังวลหรืออะไรยังไงบ้าง
ไม่กังวลครับคือเราก็สนุกครับคือพอเด็กได้เจอเจออะไรแบบนี้แล้วเขาไปด้วยกันกับเอ่อน้องเจต้าเมื่อกี้นี่คือแบบโอ้ตามไม่ทันเหมือนกันนะคือเขาแบบเดินกันเร็วมากสนุกสนานมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าออกงานกับหลานรักด้วยก็เลยแบบยอมออกมาทำด้วยกันนะคะ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
แอบซ้อมอะไรไหมคะซ้อม
แฮป ไม่ได้มีซักซ้อมอะไรเลย happy ไหมวันนี้ happy ไหม
happy
happy ค่ะ
นะนะพุฒบอกว่าให้ปีใหม่ทำอะไรบ้างไหมคะ
แล้ว เขิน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 
คุณแม่บอกให้ทำอะไรบ้างไหมคะ มาวันนี้
คุณแม่ฝากอะไรมาไหมคุณแม่ฝาก คุณแม่บีฟอะไรมาบ้างไหมฮะ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ โอเค happy
หลังหลังจากนี้ก็แบบอาจจะทำงานกับหลานได้อีก เป็นคู่ใหม่
ก็ เป็นแล้วแต่ตามจังหวะแล้วก็โอกาสอะไรอย่างงี้ดีกว่าครับ ใช่ครับครับผม
ยังความสัมพันธ์พี่พุฒกับน้องปีสนิทกันมากเลย
ครับ ครับผมก็จริงๆแล้วคือเอ่อพี่แอฟพี่เปิ้ลจุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราเราเราเจอกันมาตั้งแต่คุณปีใหม่แบบยังเล็กๆแล้วจนตอนนี้แบบน้องน้องโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมก็ก็ได้ดีใจทุกครั้งที่แบบได้เจอได้เจอน้องได้มาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
แอบมีแอบมีเกริ่นถึงหลานหรือยังคะว่าแบบอ่ะน้าพุฒอยากน้าจุ๋ยอยากจะมีน้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อยากให้น้าจุ๋ยมีน้องไหม
ค่ะ
อยากให้มีน้องไหมอยากให้อยากให้น้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิงแล้วแล้วต้องอยากให้มีน้องผู้ชายด้วยไหม
ไม่
ไม่เอาน้องผู้หญิงก่อนเลยเนาะ
อือฮึ
โอเคงั้นบอกน้าจุ๋ยว่าน้าจุ๋ยเอา
เอาฝาแฝด
เอาฝาแฝด
โอ้
เอาฝาแฝดไปเลยจ้า
พีพีไหวไหมคะ
โอเคฝาแฝดเราต้องเป็นผู้หญิงทั้งคู่หรือว่าผู้ชายกับผู้หญิงได้คะ
ผู้ชายกับผู้หญิง
เป็นแบบ twin เนาะ
อือฮึ
อ่าฮะเป็นแบบ twin
แล้วปีใหม่จะ ช่วยเลี้ยงน้องไหม
แล้วปีใหม่จะช่วยเลี้ยงไหม
ค่ะ ค่ะ
ปีใหม่ช่วยเลี้ยงไหม
ค่ะ
ช่วยเลี้ยงโอเคปีใหม่ช่วยเลี้ยงค่ะเออโอเค
แบบแบบทางทางนั้นคุณน้าจุ๋ยมีแอบมีบอกหลานบ้างไหมคะว่าแบบเอ๊ะจะมีน้องมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีครับก็มีมีแอบบอกอยู่เหมือนกันนะฮะก็ก็เดี๋ยวคงต้องต้องรอลุ้นกันนะแต่ว่าถ้าน้าจุ๋ยกับน้าพุฒมีน้องต้องต้องช่วยกันเลี้ยงด้วยนะโอเคไหม
โอเค
โอเคโอเคงั้นไฟก่อนไฟไฟก่อนอย่าอย่าอย่าโอเคเย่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 นะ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  <laughs> โอเคครับ
แต่ว่าต้องรีบ อย่างกังวลไหมคะว่าตอนนี้หลานๆค่อนข้างติดน้ำพุน้าจุ๋ย
เออไม่เลยครับคือดีใจมากกว่าครับที่ที่ได้มาเจอน้องปีใหม่ได้มาได้มาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยคือน้องน่ารักมากคือแบบคือแบบอายุสี่ขวบแต่ว่าคือสามารถแบบทำงานแบบที่ผู้ใหญ่ทำได้ด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็เห็นถึงความแบบความเป็นเป็นเด็กที่โตในตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยฮะก็ชื่นชมเก่งมากครับผม
ไหวไหมคะพอมาเลี้ยง
หากิจกรรมทำอะไร
น้องปีใหม่แล้วของตัวเอง คิดว่าพร้อมขนาดไหนคะ
อะไรนะครับ
ของตัวเองพอมาเลี้ยงน้องปีใหม่แล้ว ของตัวเองคิดว่าจะพร้อมขนาดไหน
ของตัวเองก็ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันคืออันนี้เจอกันในในช่วงที่แบบสองสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดมีเป็นของตัวเองจริงมันก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวคงต้องต้องมาดูกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนก็ถามเรื่อง ปั๊มลูกอย่างเดียว
เรื่องปั๊มลูกใช่ไหมฮะตอนนี้ก็กำลังกำลังพยายามทำอย่างเต็มที่ครับครับผมก็เดี๋ยวมีข่าวดีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวประกาศให้ทราบแน่นอนครับใช่
ใช่ไหมพี่ที่แบบ
ยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อ <laughs> เราจะให้สัมภาษณ์จนกว่าจะมาฮะก็เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยครับผม
แอบแบบไปตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปตรวจมาแล้วเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วครับใช่ครับ
ทางบ้านมีให้แบบโดบหรืออะไรยังไงไหมคะแบบ
ไม่มีครับก็มีทานวิตามินช่วยช่วยเสริมบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยตามคำสั่งเอ่อของของหมอที่เขาแนะนำมาครับใช่
อย่างทางพี่จุ๋ยเองต้องแบบพักงานอะไร
คุณจุ๋ยตอนนี้ก็ยังทำงานเหมือนเดิมปกติ เพราะว่ายังไม่ได้ท้องก็ก็ยังทำได้แต่ถ้าเกิดว่าท้องแล้วก็อาจจะต้องแบบลดทอนงานลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หมอมีแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมพี่
ทางคุณหมอก็ไม่ได้แนะแนะนำอะไรครับ คุณหมอก็บอกว่าปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปไปเครียดไปกังวลไปอะไร เพราะว่าเราใช้วิธีธรรมชาติอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าไม่ต้องเครียดใช่
แอบมีเออ
ของครอบครัวเร่งบ้างไหมคะเร่งน้อง
ไม่เร่งเลยครับ คือทั้งฝั่งฝั่งป๊าม้าผม คุณพ่อคุณแม่จุ๋ยไม่ได้มีไม่ได้มีใครเร่งเร่งรัดอะไรเลยครับครับผม อืม
แบบทำงานทั้งคู่อะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบมีภาวะเครียดโดยที่แบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเราแอบกังวลในจุดนี้บ้างไหมคะ
เอ่อแอบกังวลบ้างเล็กน้อยครับ แต่ว่าเราสองคนก็ช่วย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 ๆกันไม่ไม่ไม่แบบไม่เอาปัญหามาฝากซึ่งกันและกัน หรือว่าก็พยายามทำให้มันแบบสบายๆเป็นธรรมชาติที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้เราก็ปล่อยธรรมชาติแล้ว
ธรรมชาติแล้วใช่ใช่ครับ
ในปีนี้เลยไหมคะ
ก็อยากมีไปในปีนี้ครับ ก็เป็นความตั้งใจของเราสองคนฮะใช่ครับโอเคเรียบร้อยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปไหนล่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ